ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ เราก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างให้ทำ วันนี้ก็จะมาเพาะงานะคะ ทึนแกะไว้ปลูกเดือน 6 ค่ะ หลังจากที่เราถอนกระเทียมเสร็จเราก็จะลกงาต่อนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมพืชผักสวนผสมของเรานะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมการฉีดยาป้องกันหญ้า วันนี้ก็จะมาตัดแต่งกิ่งผลไม้ด้วยนะคะ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะคะ วันนี้ไปชมกันเลยค่ะ ดินเพาะกล้าค่ะ จะนำมาเพาะงานะคะสำหรับงาดำหรือทึนแกะนะคะ จะปลูกช้ากว่างาขาวนะคะ ประมาณปลายเดือน 5 พวกเราก็จะทำการเพาะนะคะ เพาะกล้า พอถึงเข้าสู่เดือน 6 แล้วก็เริ่มปลูกได้เลยค่ะ เพราะว่างาดำนี้จะเก็บเกี่ยวในช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงเดือน 9 เดือน 10 ค่ะ ส่วนงาขาวที่ใช้ทานเมล็ดนะคะ เราปลูกไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เราเพาะกันตั้งแต่เดือน 3 นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ เพราะว่างาขาวนั้นจะเก็บเกี่ยวในช่วงหน้าร้อนนะคะ ส่วนงาดำหรือทึนแกะที่พวกเรากำลังปลูกกันอยู่นี้นะคะ ก็ปลูกไว้เพื่อสกัดเป็นน้ำมัน แล้วก็ไว้ทานใบค่ะ ส่วนมากใบนั้นเขาจะใช้ทานกับเนื้อย่างเกาหลีนะคะ มีรสชาติอร่อยค่ะ กลิ่นหอมด้วยค่ะ เมล็ดจะมีลักษณะเล็กแล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่นิยมทานค่ะ สาเหตุที่เราเพาะในกระบะเพาะนะคะ เพราะว่าป้องกันหญ้าขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ควบคุมน้ำ เราสามารถรดน้ำได้อย่างทั่วถึงนะคะ ถ้าเพาะในพื้นดินหรือในแปลงนะคะ หญ้าจะขึ้นเยอะมาก แล้วก็เราจะควบคุมหญ้าไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเพาะใส่กระบะ แล้วก็รดน้ำไม่ต้องรดบ่อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าขาวคลุมไว้นะคะ การควบคุมความชื้นไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะสำหรับพืชหลักที่คนเกาหลีนิยมปลูกมากที่สุดก็มีงา ถั่วเหลือง แล้วก็กระเทียม หอมใหญ่ แล้วก็ผักกาดขาว หัวไชเท้า เป็นพืชหลักที่ทานกันทุกวัน แล้วก็มีไว้ประจำทุกครัวเรือนเลยค่ะ อย่างเช่นงาก็ปลูกไว้สกัดเป็นน้ำมันแล้วก็ทานเมล็ด ส่วนถั่วเหลืองก็ ปลูกไว้ทำเทนจังค่ะ หอมกระเทียม ผักกาดขาวหัวไชเท้าเราก็ปลูกไว้ทำกิมจินะคะ และอีกปัจจัยที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกค่ะ เกาหลีเขาจะทานพริกเม็ดใหญ่นะคะ ปลูกไว้ทำพริกป่นหรือน้ำพริกเกาหลีค่ะ แล้วก็ไปทำกิมจิด้วยนะคะ ที่ปลูกไว้เยอะๆนั้นทานหมดนะคะ ในรอบ1ปีค่ะ ที่เหลือเราก็จำหน่ายออกไปค่ะ เราจะไม่เก็บไว้ค้างปีนะคะ สำหรับรสชาติของพริกนั้นจะไม่เผ็ดเหมือนพริกเมืองไทยนะคะ พริกบางพันธุ์เขาก็ปลูกไว้ทานแทนผักได้เลยนะคะ ไม่เผ็ดค่ะ เราจะใช้ผ้าขาวคลุมไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ ช่วงนี้เกาหลีฝนตกบ่อยมาก ตกเกือบทุกวันเลยค่ะ หน้าฝนเกาหลีนั้นจะอยู่ในช่วงปลายเดือน6เดือน7นะคะ แต่ปีนี้ฝนมาเร็วมากค่ะ ดินอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะ มีไส้เดือนยาวมาก มะเขือเทศก็มีดอกแล้วนะคะ ต้นมะพริก มะเขือของเรานะคะ จากต้นที่เป็นเบี้ยเล็กๆ แทบจะมองไม่เห็นว่าเป็นต้นอะไร ตอนนี้ ก็ได้มา 5-6 ใบแล้วนะ มีใบเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ พาเพื่อนๆมาชมสวนข้าวโพดของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ต้นเล็กๆนี้เราจะ ถอนออกเลยค่ะ เพราะว่า ถ้าปล่อยไว้มันก็จะแย่งอาหารกันนะคะ ปล่อยไว้มันแย่งอาหารกัน มันก็จะไม่โตค่ะ ต้นนี้มันจะมีแง่งออกมาอย่างนี้นะคะ ให้เราถอนออกค่ะ ต้นเล็ก เราจะปล่อยต้นใหญ่ไว้นะคะ ปล่อยไว้มันก็ไม่สมบูรณ์นะคะ ตัดออก นี่ค่ะ ต้นข้าวโพดที่ไม่สมบูรณ์มันจะมีแง่งออกมาเล็กๆนี้เราก็ต้องถอนออกค่ะ เพื่อให้3ต้นนี้สมบูรณ์ค่ะ ต้นนี้ต้นเล็ก ที่เป็นแง่งนี่เราก็ถอนออกค่ะ ตัดออกเลย นี่แตงกวานะคะ แตง ตอนนี้กำลังสวยงามเลยค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ดอกเริ่มโผล่แล้ว ใกล้จะได้กินแล้ว เดือน6ก็ได้เก็บแล้วนะ นี่ค่ะ แตงเริ่มเป็นดอก ดอก สวย อันนี้พาเพื่อนๆมาชมดง ต้นซุกนะคะต้นซุกที่เขาเอาไปทำต๊อกค่ะ มีแต่ซุกทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูต้นยอดอูกะพีนะคะอูกะพีเป็น พืชที่ทานใบก็ได้นะคะลำต้นเอาไปต้มใส่ไก่ค่ะ ยอดอ่อนมันมีหนามนะคะอ่อนปวกเปียกเลยนะคะ แต่นี้อันนี้กินได้นะคะ อ่อนมาก แต่ ด้านล่างนี้นะคะห้ามจับเลยค่ะคม หนามคมมากเลยค่ะแอปเปิลนะคะแอปเปิล เป็นพวกทรงงาค่ะ เป็นลูกแดงๆนะคะ อร่อยนะคะกรอบถ้าโตถ้ามันแก่ แมชินนะคะดกมาก วันนี้ก็เอาแมชินมาฝากอีกนะคะ ดูความดกของต้นแมชินนะคะ ความดก มีทุกกิ่งก้านนะคะมีทุก ที่ อันนี้เป็นต้นโหระพาเพิ่งงอกค่ะก็จะนำมาชำในกระถางนะคะ เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ปลูกจำกัดนะคะก็เลยปลูกในกระถางค่ะแล้วก็ดูแลรักษาง่ายน้ำก็ไม่ต้องให้เยอะก็ได้ค่ะ วันนี้มาดูสวนผลไม้นะคะก็จะมาถอนหญ้าค่ะ ก็มาเจอต้นคล้ายๆกับต้นผักขมนะคะ ไม่กล้าทานเหมือนกันค่ะดูก็มีลักษณะคล้ายผักขมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาโตขึ้นจะมีขนแล้วก็แข็งนะคะ มีเพื่อนบางท่านก็ นำเอาไปทานอยู่นะคะแต่แม่จินฮีไม่กล้าทานค่ะ ก็จะถอนออกให้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมาตัดแต่งกิ่งผลไม้ด้วยค่ะ ผลไม้ที่เราปลูกก็มี ต้นองุ่น ตอนนี้ก็กำลังออกดอกออกผลนะคะเยอะมากเลยค่ะวันนี้จะมาตัดแต่งกิ่งต้นพุทราเกาหลีนะคะ ผลไม้ในเกาหลีส่วนมากเขาจะต่อกิ่งขายนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่กลายพันธุ์ค่ะแล้วก็ออกผลเร็วในขณะที่ต้นยังเล็กอยู่นะคะ สำหรับต้นแอปเปิลเราปลูกไว้ตั้งแต่ปีกายนะคะเพาะด้วยเมล็ดค่ะ ตอนนี้ก็โตเร็วมากนะคะ สำหรับต้นผลไม้นะคะเราก็จะทำการตัดแต่งแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขาทุกปีค่ะเพื่อต้องการให้เขาได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่แล้วก็ออกดอกออกผล ให้เรานะคะกิ่งที่ตายแห้งตายหรือว่ากิ่งแขนงที่ออกมา ไม่สมบูรณ์เราก็จะตัดทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมทุ่งนานะคะ แล้วก็ไปดูการฉีดยาไปป้องกันหญ้า ตอนนี้พ่อบ้านก็กำลังฉีดอยู่ค่ะ น้ำหนักของเครื่องนี้นะคะ ประมาณ 20 กิโลค่ะ ก็ใส่ยาเข้าไปแล้วก็หนักโขอยู่เหมือนกันนะคะ เดินแทบไม่ไหวค่ะ จะสังเกตนะคะ ทุ่งนาเกาหลีนี่จะสะอาดไม่มีหญ้าขึ้นเลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีลูกกบลูกเขียดนะคะ มีปลา มีหอย แต่ที่นี่ทำลายด้วยยานะคะ ฉีดยาทำลายหญ้านะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เก็บรวบรวมเอาบรรยากาศการทำงานมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ หวังว่าคงชอบและก็เพลิดเพลินไปกับพวกเรานะคะ ก่อนจากก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ